สวัสดีครับ ชื่อนายก้านรงค์ ไตรยศนะครับ ตอนนี้เรียนคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่สองครับ
แล้วคิดอย่างไรกับการบริจาคหลอดครับ
ก็มันเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถช่วยโลกได้นะครับ โดยการเอาหลอดที่เราไม่ใช้แล้วอะมาบริจาคครับ
อ่าคำถามสุดท้ายนะครับคิดว่าการบริจาคหลอดสำหรับโครงการต่ออายุหลอดมีประโยชน์หรือไม่ครับ
อ๋อ มีประโยชน์ครับ เพราะว่ายังไงหลอดเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราก็เอาไปแบบ reuse หรือเอาไปทำใหม่นะครับ เพื่อให้มันสามารถไปทำในสิ่งอื่น ซึ่งโครงการนี้ผมศึกษามาเขาก็เอาไปทำเป็นหมอนนะครับ ผมก็ว่ามันน่าสนใจดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงคะเมื่อได้บริจาคหลอดให้กับเรา
ก็รู้สึกเอ่อรู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจเล็กๆค่ะเพราะว่ามีเรามีส่วนได้ช่วยในการแบบช่วยเหลือสังคมนะคะในแบบในการลดขยะด้วยแล้วก็ช่วยเหลือธรรมชาติด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ไปต่อกันที่คำถามที่สามเลยค่ะอ่าคุณเดียวคิดว่าหลอดของเราเนี่ยนะคะ มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็เอามาใช้ดื่มน้ำค่ะ
มาใช้ดื่มน้ำคุณแดนนี่มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับโครงการบริจาคหลอดของเราไหมคะ
ใช่
ก็เรื่องหลอดนะคะก็อาจจะต้องทำความสะอาดหลอดนิดนึงเพราะหลอดมันเป็นการแบบใช้ผ่านปากคนนะคะมันอาจจะมีมีเชื้อโรคหรือว่ามีแบบแบคทีเรียก็การที่จะนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไปก็อยากแบบให้แบบระมัดระวังเรื่องความสะอาดนิดนึง
โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณแดนนี่มากนะคะ ที่ให้คำสัมภาษณ์กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะอ่าแล้วคุณฟักแฟงเนี่ยมีข้อแนะนำสำหรับโครงการของเราไหมคะ
ค่ะ ก็อยากให้ทางโครงการแบบว่าประชาสัมพันธ์ว่าจะเอาหลอดไปทำยังไงต่ออย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้คนบริจาคได้ได้ทราบทั่วกัน
คุณฟักแฟงทำไมถึงเลือกบริจาคหลอดให้โครงการเราคะ
อ๋อ ก็พอดีเห็นว่าโครงการเป็นโครงการที่น่าสนใจดีค่ะ แล้วก็พอดีมีหลอดที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาบริจาคให้
ทำไมคุณพานุพงศ์นะคะ ถึงเลือกที่จะบริจาคหลอดให้กับโครงการของเราคะ
คือเพราะว่าอ่าเริ่มต้นก่อนนะครับเพราะว่าทีแรกแบบเวลาเราใช้หลอดเนี่ยเวลาเรากินน้ำหรือทำอะไรสักอย่างรู้สึกว่าเวลาเราใช้หลอดอะเราใช้แค่แป๊บเดียวแล้วแบบแล้วพอทิ้งขยะไปอะมันก็ไปปนกันรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นพลาสติกคนละชนิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วพอเราเห็นโครงการนี้แบบมันอยู่ใกล้ด้วยใกล้ใกล้ตัวด้วยก็เลยแบบเออเราเลือกที่จะแยกแล้วก็ไปบริจาคด้วยเลย